ให้กูฟันแผลตัวเอง
เนี่ยโด โดอะไรมาอีกแล้ว
บันนี่คิ้วโยนความสุข200บูท
ฮะ
ขอเคิร์สกันอะไรก็ได้แบบแรงๆให้พี่หลิงจัดมาเลย 5,555
อะไร มีเหี้ยต้องให้อีก
เอาดี
ขอส่องแป๊บ
พี่ สุดอันนี้สุดสุดกว่านั้นอีก
เอา calibrate ที่แบบได้แย่เลยนะ เอาแบบแย่ๆเลยอะ
โอบ ตะโขบมันคุ้นๆเหมือนตะโขบแปด
แม่ยิงนกเหรอ
พอแล้ว เอาดี นี่มึงดูนะนี่คือระยะทางประมาณเชื่อมนะแล้วมึงดูกูซูมดิ ดูดิเหี้ยแม่งซูมยันเห็นแบบเส้นได้ของกระสอบทรายอะไอ้อุ้ยเห็นหนวดบนหน้ากูจินนะไอ้เหี้ยมึง
จ้า
ยิงบอสดิรออะไรอ่ะ
เออ
แค่นั้นแหละ ทุกคนพร้อม support ป๊าป๊าหมด
รู้กูยิงบอสกูยิงบอส
เรียบร้อยเรียบร้อยยังไงยังไงเรียบร้อย
เออเรียบร้อยเรียบร้อย
จะพิมพ์ไว้ให้หลิงเลย
ที่ซูม เฮ้ยกูเจอแล้วเจอแล้ว โอ้
ห้องบอดห้องบอดห้องบอดเว้ยห้องบอดเว้ย
เออมัน เฮ้ยโดดเอ้ยน็อกน็อก
เออห้องบอด
โอ้ เอาไว้ไว้โอ้โห
อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยมีกระสุน เฮ้ยขอบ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 
ไหน
อยู่ขอบทางขอบทาง ตรงเขาหนึ่งแล้วก็เขาหลังหนึ่ง
ป๊ามันเอาระยะประชิดอย่างเดียวเลยนี่หว่า
อืม
<laughs>
ป๊ามันไม่ยอมจูมเล่นเลยอะ
อุ้ย อยู่ตรงไหนไม่รู้
ยิงอะไรพี่ ไม่เห็นเลย
ไม่รู้ไม่เห็น แหละ
ยิงอะไรมองไม่เห็นอะไรเลย
มองมองเห็น
เหนื่อย